ราคานี่ก็บอกตรงว่าให้เกษตรกรในพื้นพื้นบ้านเราเนี่ยเข้าถึงได้ครับ
ค่ะ
ราคาหลักพันต้นๆครับไม่ไม่ใช่ครับ
หลักพัน คือผสมจริงแต่ละครั้งเนี่ยเหรอคะ
ครับผมก็ตั้งใจไว้หนึ่งหลอดนี่อยู่ประมาณห้าร้อยบาท
คือหนึ่งหลอดเท่าไหร่ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณแม่นะคะก็จะมาพาชมวิธีมอบควายนะคะเจ้าเหินฟ้านะคะจากฟาร์มเป็นต่อนะคะสู่ฟาร์มเจ้าคุณนะคะบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามคุณแม่ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เต๋อพาเที่ยว จะพาไปชมพิธีการส่งมอบควายงาม สุดยอดพ่อพันธุ์เจ้าเหินฟ้า น้องชายพญาหงส์ พ่อป๋าเงินอุทัย แม่คือแม่หงส์จากเป็นต่อฟาร์มสู่อ้อมกอดของเสี่ยเป้ แห่งเจ้าคุณฟาร์มอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี ตามมาชมกันเลยครับ
ค่ะหลังจากเราได้ชมบรรยากาศการส่งมอบเหินฟ้าแล้วนะคะเรามาถามความรู้สึกเจ้าของเก่ากันบ้างคะจากเป็นต่อฟาร์มนะคะว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะตอนนี้ที่เหินฟ้ามาอยู่ที่นี่แล้วจาก
ครับผม
มาสู่ส่งเจ้าคุณฟาร์ม
สวัสดีครับผมเป็นต่อฟาร์มนะครับ
ค่ะ
ความรู้สึกในการที่ได้ส่งมอบเหินฟ้าให้กับเจ้าของใหม่นะครับ
ค่ะ
ความรู้สึกก็เสียดาย
อ่า
แต่ก็ดีใจที่ได้มาเห็นเหินฟ้าได้มาอยู่ที่นี่
ค่ะ
บรรยากาศดีมากแล้วแถวนี้ควายเขาเริ่มพัฒนา
อืม
อยากให้เหินฟ้ามาสร้างผลผลิตที่นี่
อืม
ครับอยากให้สร้างอยากให้มาผลิตลูกผลิตอะไรมาพัฒนากระบือลพบุรีครับ
นี่นะคะก็คือจากความรู้สึกของคุณต่อนะคะแล้วมาเห็นบรรยากาศที่นี่แล้วเราหมดห่วงกับเหินฟ้าไหมคะตรงช่วงนี้
หมดห่วงแล้วครับ
เพราะว่าอย่างน้อยเหินฟ้ามาอยู่ที่โอเคแล้ว
สถานที่แกดีมากเลยครับสุดยอดครับบรรยากาศดีคือส่งเหินฟ้ามามาเห็นอย่างนี้คือ เขาก็ได้มาอยู่ที่ดี
ค่ะ
เขารักควาย
อ่า
หายห่วงครับ
ค่ะอย่างเหินฟ้ามาอยู่ที่นี่แล้วและที่ฟาร์มเป็นต่ออย่างเงี้ยค่ะเราจะได้ตัวไหนกลับมาแทนเหินฟ้าคะตอนนี้ช่วงนี้
ก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งครับเป็นมหาทรัพย์ครับมหาทรัพย์นี่จะเป็นลูกป๋าเงินอุทัย
โอ้ ค่ะ
ที่อยู่นิลนีฟาร์มเขาใหญ่แล้วก็เป็นลูกแม่หงหงมหาเจ้าของเก่าคือสอมีสุวรรณเสียเบิร์ตขายมาให้เสี่ยจอร์จที่
อืม อืม
หนองบัวลำพูในราคาแปดล้านห้าครับ
อื
ครับผม
มนี่นะคะที่
จะเป็นพ่อพันธุ์ตัวใหม่ครับ
อ๋อเป็นพ่อพันธุ์คือมหาทรัพย์มาแทนเจ้าเหินฟ้าแล้ว
ครับผม
ตอนนี้เจ้าเหินฟ้าก็มาอยู่เจ้าคุณฟาร์ม
ใช่ครับ
ความแตกต่างนี่เขากลัวเขาจะปรับอะไรยุ่งยากไหมคะเหินฟ้าจาก
เหินฟ้านี่
จากกาฬสินธุ์ข้ามกระโดดมาอยู่ภาคกลางอย่างเงี้ยโซนอีสานมาอยู่ภาคกลางเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่น่ามีปัญหาครับเพราะว่าเหินฟ้าจะเป็นควายที่เชื่องและกินเก่งครับเลี้ยงง่ายครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม เราเห็นไปแล้วแล้วเหินฟ้าเป็นควายที่เชื่อง
ครับ
นิ่งจริงๆนะแล้วก็กินเก่งจริงๆอย่างที่คุณแม่เห็นไปแล้วด้วยนะคะ
ครับ
โอเคสำหรับวันนี้นะคะคุณแม่ต้องขอขอบคุณน้องต่อมากเลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหลังจากเราชมวิธีมอบกันเรียบร้อยแล้วเจ้าเหินฟ้ามาอยู่ที่เจ้าคุณฟาร์มเรียบร้อยแล้วอย่างนี้คุณแม่ถามความรู้สึกของคุณเป้ว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะหลังจากรับเหินฟ้าเข้ามาสู่อ้อมอกอ้อมใจฟาร์มเจ้าคุณนะคะ
ครับผม เราก็คิดไม่ถึงว่าการเจรจาที่เราจะขอเขาข้ามฝั่งมาอยู่ที่ลพบุรีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่คิดว่าจะได้เขามา
อืม
ก็เจรจาตอนแรกอะทางมันเรามีสายที่เข้าไปดูควายที่กาฬสินธุ์
ค่ะ
คือส่งข่าวมาแล้วล่ะรอบนึง เราก็ไม่มั่นใจว่าเราจะมีบุญวาสนาได้พาเขาข้ามฝั่งมานี่หรือเปล่า
อ๋อก็เหินฟ้าเนี่ยเหรอคะ
กับเหินฟ้า
ค่ะ
มันด้วย เขาคงจะได้อยากมาอยู่ที่นี่
อือฮึ
ก็พอเราต่อสายเข้าไปคุยถ้าเกิดทางคุณต่อแกบอกว่าถ้าสนใจจริง
ค่ะ
ก็ลองว่ามา
อ่า
ก็เป็นประจวบเหมาะ
ค่ะ
ที่ทางคุณต่อเขาจะแบ่งปันมาให้เพราะว่าแกกำลังเพาะ ขึ้นอีกตัวหนึ่ง
อืมแล้วตอนนี้คุณเป้มีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะหลังจาก
ก็
ต้อนรับเหินฟ้าเข้ามาสู่
มีความ
ฟาร์มของเราแล้ว
ดีใจเต็มที่เลยครับเพราะว่าอยากได้เขามาอยู่แล้วครับ เพราะปกติแล้วอ่ะพอเห็นสายเราอยากอยากเก็บสาย
อืม
ป๋าอุทัยไว้ครับ
แล้วก็ได้ข่าวว่าเหินฟ้านี่คือสายเงินอุทัยกับแม่หงเขาหัก
ใช่ครับ แม่หงเขาหัก
ซึ่งแต่ละตัวนี้ก็คือ
ก็คือมีดีกรีแชมป์มาอยู่แล้วครับไม่ธรรมดาครับผม
มีประวัติที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันทั้งคู่ โหสายนี้ก็คือเป็นลูกของเงินอุทัยนะคะแล้วก็แม่หงเขาหักซึ่งตอนนี้แม่หงเขาหักอยู่ที่ช่างทองฟาร์ม
ครับ ของทางทองฟาร์มของเสี่ยดำ
ค่ะแล้วก็ปลาเงินก็ไปอยู่อีกที่หนึ่ง
ครับผม ไปอยู่อีกที่หนึ่ง
รู้สึกรู้สึกว่าจะนีนีฟาร์ม
อยู่เขาใหญ่ครับ
ของนีลานีฟาร์มอ๋อ
ตอนนี้ย้ายมาอยู่เขาใหญ่นิรนินฟาร์มครับ
นี่นะคะคือสายพันธุ์มาที่ดีแล้วอย่างเงี้ยคุณเป้ได้มีแนวโน้มอนาคตของฟาร์มอย่างไรบ้างคะคือจะต่อยอดยังไงต่อคะ
ก็ ตัวนี้ที่จะเอาเข้ามาเนี่ยเราจะต่อยอดของโซนของลพบุรีนะครับแถวบริเวณเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
จะเปิดผสมพันธุ์
อือฮึ
ให้กับเกษตรกรในพื้นที่
ค่ะ
เราตั้งใจว่าจะ ขยายสายพันธุ์เขาคือ
อืม
เราจะขยายเรื่องพันธุกรรม
ค่ะ
เพราะพันธุกรรมที่เขามาดีเด่นชัดแล้วเนี่ยในสายเลือดของเขาเนี่ยเราก็อยากจะพัฒนาในพื้นที่เราเพราะ
อือฮึ ค่ะ
ในพื้นที่โซนบ้านเราเนี่ยยังมีน้อยอยากมามาพัฒนาในตำบลบ้านเรา
อืม ค่ะอย่างตัวเหินฟ้าอย่างเงี้ยค่ะคุณเป้คุณเป้มองเขาเป็นยังไงคะลักษณะอะไรครบหมดทุกอย่างอย่างเงี้ย
ครับผม ลักษณะเขาเนี่ยคือด้วยด้วยตามหลักทางสายเลือดอุทัยเนี่ย
ค่ะ
โครงสร้างเขาใหญ่เขาให้มาใหญ่และอัตลักษณ์เขาได้ที่ชอบเขาเนี่ยครับอ่องเขามาครบครับ
ค่ะ อืม นี่นะคะก็วันนี้ก็หล่อวันเป็นวันของเขา
อ่าตาตาแต้มแก้มจ้ำมาเขามาครบเลย
ใช่ค่ะ
ครับแล้วเชื่องที่สำคัญเชื่อง
ค่ะ
ตอนให้คนจะไปสู่ขอไปดูเขาเนี่ยถามว่าจับคางเขาให้เขาให้เล่นไหม
อืม
ถ้าให้เล่นโอเคผมรับเลย
คนของเรา
คนของเราครับเข้าไปไปเจรจา
โดยที่ไม่รู้จักไม่ได้เลี้ยงคลุกคลีกับเหินฟ้ามาก่อนเนี่ย
ไม่เคยไม่เคยที่ได้คุกคีเลย
แต่ แต่ไปจับคางอะไรของเขา
ใช่ครับลักษณะการจับของเขาพอนั่นครับเขายอมให้จับและคือควายปกติถ้าเราอยากจะเลี้ยงเขาเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่เชื่องอยู่กับเราเนี่ยใจเราก็ไม่อยากได้
อืม
พอมาเห็นตัวนี้โอเคเลยครับ
อย่างที่คุณเป้บอกว่าเราจะมีการต่อยอดคือพัฒนาให้กับชาวบ้านโซนละแวกทางลพบุรีของเราอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ
เราจะต่อยอดทางด้านไหนคะคืออาจจะมีการเพาะน้ำเชื้อหรือว่า
ก็จะ จะจะรับผสมจริงหน้าฟาร์มนะครับแล้วก็รับฝากผสม
ค่ะ ค่ะ
ก็แผนต่อไปก็คือจะ จำหน่ายน้ำเชื้อ
อืม
กับหน้าฟาร์มอีกทีให้เข้าถึงเกษตรกรให้ได้มากที่สุดที่ไกลนะครับที่เขามาไม่ได้
ก็คือ ค่ะ คือณปัจจุบันคืออนาคตอีกประมาณไม่กี่เดือนเราก็
ประมาณไม่กี่เดือนครับ
ก็จะรับผสมจริง
รับผสมจริงครับ
และในการผสมจริงแต่ละครั้งอย่างเงี้ยค่ะคุณเป้คิดอัตรายังไงอะคะ
ก็ ราคานี่ก็บอกตรงว่าให้เกษตรกรในพื้นพื้นบ้านเราเนี่ยเข้าถึงได้ครับ
ค่ะ
ราคาหลักพันต้นๆครับไม่ไม่ใช่ครับ
หลักพัน คือผสมจริงแต่ละครั้งเนี่ยเหรอคะ
ครับผม
ประมาณเท่าไหร่คะคุณเป้
อ่าตั้งไว้อยู่ประมาณสองพันห้า
สองพันห้า
ครับผม
โอ้โห
เพื่อให้เกษตรกรเราได้ได้ต่อยอดกันจริงๆ
ค่ะ
ครับผม
สองพันห้านี่คือกี่ครั้งอะคะคืออ่า
ก็รับ
สามภายในสามครั้งสามครั้ง
สามครั้งครับ ครับผม
แล้วถ้าอ่าสามครั้งนี่ไม่ไม่ติดอย่างเงี้ยเราคิด
เราก็จะต้องดูก่อนว่าที่มาที่ไปของควายเขาเนี่ย
ค่ะ
ลักษณะมันจะต้องมีการตรวจก่อน
อืม
เพื่อเพื่อให้รู้ว่ารังไก่เขาสมบูรณ์ไหมเขาพร้อมไหม
ค่ะ ค่ะ
ที่จะต้องรับการผสมได้ไหมแล้วก็ต้องดูด้วยว่าพันธุ์ควายเนี่ยเกิดจากการห่างลูกมากี่เดือนแล้ว
อืม อืม
ตรงนั้นต้องต้องดูนิดนึง
ค่ะแล้วในสามครั้งอย่างเงี้ยแล้วเขามีการตรวจมาใบตรวจจากคุณหมออย่างเงี้ยแต่ยังไม่ติดเงี้ยแล้วถ้าเข้ามาครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าอย่างเงี้ยเราจะคิดยังไงคิดในราคา
ก็เราจะต้องดูก่อนต้องต้องหยุดการการดำเนินการก่อนแต่ต้องให้หมอเข้าตรวจเช็คก่อนว่าความสมบูรณ์ของอ่าใช่ครับว่ามันเราสามารถที่จะผสมเขาต่อได้หรือเปล่า
ค่ะ ตรวจพวกมดลูกอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ อืม ค่ะ
ถ้าเขาโอเคยืนยันว่ารังไข่เขาดีเนี่ยเราก็ยินดีที่จะดู
อื
ดูตอบสนองให้ใหม่
ม แล้วอย่างถ้ามาผสมแบบพักค้างคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบอ่าระยะเวลากี่เดือน
ก็
ราคาในการแต่ละคอร์ส
กำหนดจริงๆถ้าเข้า เข้ามาผสมแต่ละคอร์สเนี่ย ถ้าฝากเลี้ยงไว้ผสมยันติดอัลตราซาวด์เนี่ยก็สองเดือนครึ่งก็คิดอยู่สองหมื่นห้า
อืม
อัลตราซาวด์ติดนะครับ
ค่ะก็คือเราดูแลหมดทุกอย่างเลย
ครับผมเราดูแลหมดทุกอย่างครับ
คือณเริ่มเข้ามาเลยจนครบสองเดือนครึ่งคือต้องมีการติดอยู่แล้ว
ครับผม ครับผม
แล้วพร้อมที่จะออกไปคือต้องมีหมอมาตรวจครรภ์
มีหมอมาตรวจอัลตราซาวด์ให้ครับ
โอ้อย่างนี้นะคะคือราคาตามมาตรฐาน
ครับผม ครับผม
ไทยสากลว่า
ครับผม
อย่างนี้เท่ากับว่าจะมีการพัฒนาในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีเลยสิคะเนี่ย
ครับ
คือแบบราคาเป็นมิตรภาพมากคือสองพันห้าร้อยเองต่อครั้งและรับประกันคือสามครั้งด้วยโอ้โห
ครับ ครับผม ครับ สามครั้ง ครับผม
อย่างนี้ถ้าราคาเดียวกันหมดไหมคะทั้งเกษตรกรชาวบ้านบุคคลที่รู้จักอะไรเงี้ย
เดียวกันหมดเลยครับเพราะราคาที่ที่เราวางเรทไว้เดียวกันหมด
อ๋อมาตรฐานเดียวกัน โอ้อย่างเหินฟ้าก็จะเป็นตัวชูโรงของเราแล้ว
ครับผม
อนาคตเราจะมีการรีดน้ำเชื้อไหมคะคุณเป้
ก็อนาคตมีแน่นอนครับเราจะรีดน้ำเชื้อ
ค่ะ แล้วอย่างนี้ถ้ามีการจำหน่ายน้ำเชื้ออย่างเงี้ยเราจะคิดยังไงต่อคะคือหนึ่งหลอดเท่าไหร่
ก็ตั้งใจไว้หนึ่งหลอดนี่อยู่ประมาณห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
คือราคาปกติทั่วไปที่
แล้วถ้าสิบสองโดสนะคะ
สิบสองโดสก็จะอยู่ประมาณห้าพันบาท
โอ้ก็ถือว่าเป็นมาตรฐาน
มาตรฐานครับ
ถือว่าไม่แพงเลยนะคะคือ
ครับผม
ชาวบ้านสามารถจับต้องได้จริงๆเพราะว่า
ได้ครับ ครับผม
อ่าราคาทั้งผสมจริงแล้วก็ฝากเลี้ยงแล้วก็ทั้งน้ำเชื้ออย่างนี้ก็คือราคาที่ชาวบ้านหรือว่าเกษตรกรท่านใดที่สนใจอย่างนี้คือมาสามารถ
ครับ ใช่ครับ ครับผมเชิญแวะเข้ามาชมได้เลยครับผม
ใช่ แล้วแบบสามารถจับต้องได้และสายพันธุ์ที่ดีด้วยอย่างเหินฟ้าตัวนี้คือเขาก็มีความหล่อเหลาในตัวของเขาไม่ว่าจะเป็นกระดานเขาของเขานะคะช่วงนี้
ได้ครับ งาน ครับ ครับผม
นี่แล้วก็หน้าตาเขาหล่อมากเลยอะ อย่างว่าเขาบอกว่าสายเงินอุทัยนี้ค่อนข้างที่จะส่งผลทั้งเรื่องลำตัว
ลำตัวครับ
อ่าแล้วก็โครงสร้างของเขา
โครงสร้างเขาครับ
แล้วก็เรื่องหลังของเขา
ครับผม
อย่างตัวเหินฟ้านี่ก็คือได้มาทางพ่อเต็มๆเลย
ทางพ่อหมดเลยครับ
ไม่ว่าจะเป็นแข้งขานะคะ
ครับผม
เรามีพ่อพันธุ์แล้ว
ครับผม
เราต้องหาแม่พันธุ์มาเพิ่มเติมอะไรยังไงคะ
มีมีแผนแน่นอนครับ
คือ
เตรียมวางแผนไว้นะครับว่าจะจะเพิ่มแม่พันธุ์เข้ามา
ค่ะ เขาเริ่มนอนแล้วนะคะเหินฟ้าเริ่มเหนื่อยเพิ่งเพิ่งมาแล้ววันนี้เขาเป็น
ครับผม เริ่มเหนื่อยครับวันนี้ วันนี้มาทั้งวันเลย
เหินฟ้านี่เขาอายุเท่าไหร่แล้วคะคุณเป้ตอนนี้
<laughs> วันนี้นะครับครบกำหนดเขาห้าปีเต็มครับเป็นวันเกิดเขาพอดี
อืม โอ้
ที่เลือกเอาเข้าในฟาร์ม
เอออ๋อก็คือเลือกวันเกิดเขาเข้ามาอยู่อะไรที่ใหม่ๆไปด้วยเลย
ครับผม ใช่ครับ อ่าจริงๆเราได้คุยกันมานานแล้วแต่ว่าวันนี้เราเป็นเอาฤกษ์เอาชัยให้เขาเข้ามาอยู่ครบห้าปีพอดีครับ
เรา อืม มาพร้อม มาพร้อมกับเราเริ่มเปิดฟาร์มเป็นกิจจลักษณะด้วยแล้วเมื่อก่อนนี้คือคุณเป้ได้ทำอะไรถึงมาสนใจเรื่องควายอะคะแล้วมาเปิด
ครับผม ก็เมื่อก่อนนี้ปกติเราก็ลองทำมาหลายอย่างนะเรื่องการ
ฟาร์มเลี้ยงควายเลย ค่ะ
การเลี้ยงควายนะผมว่ามันน่าจะเลี้ยงง่าย
ค่ะ
แล้วเราดูแลง่ายกว่าสัตว์อย่างอื่น แล้วพื้นที่เราเหมาะการเกษตรคือเราสามารถมีหญ้ามีอะไรให้กินได้ดูแลได้ง่ายกว่า
อืม ค่ะ อืม
ก็เลยอยากลองเลี้ยงเขา
ค่ะ
แล้วประกอบกับเราก็ชอบในการเลี้ยงสัตว์อยู่แล้ว
อืมแต่เหินฟ้านี่เขานิ่งจริงๆเลยนะคะเขานิ่งมาก
ครับ ครับผมเชื่องมากครับ
เชื่องมากจริงๆอยู่ได้ยาวๆเลยแล้วเขาเก่งมากเลยนะคะเนี่ยคือไม่มีการแบบร้องไห้ไม่มีอะไรเลย
<laughs> ครับ ครับผม
โอ้เหมาะกับการที่จะพัฒนา อย่างนี้เราถ้าเรามีแม่พันธุ์มาเยอะๆเราก็ใช้เหินฟ้าเป็นตัว
ครับ
อ่า ตัวนำของฟาร์มเราเลยใช่ไหมคะคือแบบผสมจริงทุกตัว
ใช่ครับผม ผสมจริงทุกตัวครับ
แล้วอย่างเงี้ยเรามีรุ่นลูกอย่างเงี้ย เราจะแบ่งปันไหมคะคุณเป้
มีมีครับอนาคตมีเพราะว่าเราจะมีแผนลูกคอกเราเนี่ยเราจะ
อืม
ใช้ตัวเหินฟ้าเป็นเป็นพ่อพันธุ์
อื
แล้วก็ให้เขาดูเพื่อแบ่งจ่ายพันธุกรรมออก
ม แค่นี้พันธุกรรมของเขาก็ชัดเจนมากเลยนะคะตัวนี้แล้วมาอยู่วันแรกพร้อมเปิดฟาร์มเป็นกิจจลักษณะอย่างนี้นี่อะไรคือจากได้ข่าวว่าคุณเป้คือประกอบอาชีพหลายอย่างมากกว่าจะมาถึงจุดตรงนี้แล้วทำไมถึงหันมาอยากมาเริ่มสร้างฟาร์มควาย
ครับ ครับผม ครับ ครับผม อยากอยากจะมาให้กับคนในท้องถิ่นเราได้มีอาชีพเสริม
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆควายเนี่ยไม่ใช่กระแสแต่อยู่ที่ใจเรารักหรือเปล่า
อืม อืม
เราเราคุกคีอยู่กับเขาได้หรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าจริงๆแล้วควายเนี่ยถ้าเรามันเป็นสัตว์ที่อยู่กับเรามาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเมื่อก่อนผมเป็นเด็กๆก็เลี้ยงก็อยู่กับพ่อกับแม่อยู่แล้ว
เออ ค่ะ
ซึ่งเรามองเห็นแล้ว ไม่เป็นอะไรที่ที่ยากสำหรับเรา
อืม
และจุดประสงค์สำคัญเลยอยากจะมาพัฒนาท้องถิ่นบ้านเรา ให้มีควายมีกิจกรรมและเป็นที่เรียนรู้
อืม แถวลพบุรีนี่คือมีคนหันมาสนใจเรื่องควาย
มีครับมีมีหลายเจ้าเลยครับ
อ๋อมีหลายเจ้าเหรอคะแต่เขายังขาดหาอ่าพ่อพันธุ์ที่ดีๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
มีแล้วครับมีแล้วครับ ครับผม ใช่ครับ
อืมตัวเหินฟ้าก็จะเป็นควายประจำจังหวัดของลพบุรีแล้ว
มาอยู่นี่แล้วครับ
โหดูหน้าเหินฟ้าหน่อยเร็ว หน้าเหินฟ้าเขาหล่อมาก แล้วตรงนี้นี่เขามีทรงผมที่แปลกมาก <laughs> มีทรงผมที่แตกต่างมากเลยนะคะตรงนี้กระดานเขาเขาเขาสวยมากเลยค่ะเนี่ยคือเขาแบบเขาเหมือนอุ้มบาตรอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
<laughs> ตรงผมไม่เหมือนเขา <laughs> ครับ ครับผม อุ้งบาทเลยครับ
คุณเป้ถึงชอบอ่าเลือกสายเงินอุทัยอะคะ
บอกตรงๆเลยจริงๆอะผมชอบลำคอกับอัตลักษณ์เขาครับ
อืม
คือตาแต้มแก้มจ้ำเนี่ยครับ
ค่ะ
คือชอบและอีกอย่างหนึ่งคือเราชอบตรงที่ ความเชื่องของเขา
อืม
เขาเป็นควายที่น่าเลี้ยงง่าย
ค่ะ แต่เขาเชื่องจริงๆเลยนะคะเนี่ย
เชื่องครับ
เด็กๆสามารถเล่นเล่นกับน้องเหินฟ้าได้เลยอ่ะ
<laughs>
ห้าปีเองเหรอคะเนี่ย
ห้าปีเต็มครับวันนี้เป็นวันเกิดเขาครับ
โอ้โห วันเกิดครบรอบแล้วเด็กๆ happy birthday เหินฟ้ากันแล้วเด็กๆมีแฟนคลับเยอะมากเลยเหินฟ้าเนี่ยนะคะตอนนี้
<laughs> ครับ
เอาเป็นควายที่ ทั้งเรื่องโครงสร้างลำตัวแล้วก็
ครับผม
อ่าช่วงนี้สันคอของเขาไหล่ของเขา
ครับผม ไหลของเขาครับ ยังไปได้อีกเยอะครับเพราะว่าควายเราเพิ่งห้าขวบเอง
ไหล่ ห้าขวบ ใช่แล้วไหล่เขากว้างมากเลยนะคะเนี่ยช่วงนี้ไหล่เขากว้างมากเลยแล้วบั้นท้ายของเขาต้องตรงเป็นทรงอ่ามะนาวตัด
ครับผม ครับผม ครับผม
อย่างที่ท่านรองเคยกล่าวไว้เหมือนกัน
อ่าใช่ผมพยายามจะดูที่ผ่านมาคลิปจนผ่านมา
ใช่
ก็ชอบดูครับ
เพราะว่าสายป่าเงินนี่คือเป็นควายที่เหมือนแบบสมบูรณ์เกือบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอ่าเนื้อหนัง
ครับผม ครับผม
อ่าลำตัวหลังตรงแข้งขาของเขาเท้าของเขาก็ใหญ่มากนะ
ครับ เท้าใหญ่ครับ
เท้าเหินฟ้าใหญ่มากเลยอ่ะที่สำคัญพันธุกรรมของเขาจะค่อนข้างที่จะนิ่งแล้วก็เชื่องสามารถเข้ากับทุกคนได้อย่างที่คุณเป้บอกจริงเขานิ่งมากเลยเด็กๆขี่ได้เลยนะ
ครับผม ครับ ครับผม ทุกคนสามารถจับได้ครับ
เนี่ย
เขาไม่เป็นควายที่ดุ <laughs> เชื่องครับ
เชื่องมากเลยคือเข้าได้กับทุกคนจริงๆ
ครับผม ครับ
อย่างนี้ก็เป็นตัวชูโรงของฟาร์มเราได้เลยค่ะเนี่ย
ครับผม
ค่ะและหากท่านใดนะคะ อยากจะโทรมาขอคำปรึกษา หรือว่าอยากจะมาแวะเข้ามาที่เจ้าคุณฟาร์มนะคะ ที่ลพบุรีนะคะ ที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะคะ
อำเภอพัฒนา
ก็สามารถติดต่อได้ที่ไหนคะคุณเป้
ก็ติดต่อที่เบอร์โทรได้เลยครับก็เบอร์โทร
ค่ะเบอร์อะไร
ศูนย์ เก้า แปด
ค่ะ
ห้า เจ็ด สาม สาม สี่หนึ่ง
ค่ะ
หนึ่ง ครับ
ค่ะและทางเฟซนะคะ
ทางทางเฟซก็จะเป็นคนรักควาย พันธุ์ไทยครับ
นี่นะคะ นี่นะคะก็คือสาม
ครับผม
สามารถติดได้ทั้งติดต่อได้ทั้งเบอร์โทรนะคะ แล้วก็ทางเฟซบุ๊ก
ครับผม
นะคะ นี่นะคะ คุณแม่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณแม่แล้วก็คุณเป้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ